โอเคครับทุกคนมาถึงตอนที่สองนะครับ ตอนที่สองฟังอย่างละเอียดนะ นักเรียนตั้งใจฟังแล้วก็แบบคิดตามนะครับ ช้าๆไปเรื่อยๆ ดูนะ นี่นะครับปึ๊บโอเค โยนวัตถุขึ้นจากพื้นด้วยความเร็วต้น สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ เขาถามว่าผ่านไป สอง วินาที วัตถุจะอยู่สูงจากพื้นกี่เมตรนะครับอ่ะมันมี สอง วิธีนะครับ ที่คุณครูจะสอนพวกเราก็คือวิธีแบบความเข้าใจนะครับอ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือจากสูตรนะครับ มีเฉลยด้วยนะเฉลยบอกว่า สี่สิบ เมตรนะครับโอเค มาดูจากความเข้าใจก่อนนะครับ นี่นะครับโยนวัตถุขึ้นด้วยความเร็ว สามสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ สามสิบ ใช่ไหมครับ ผ่านไปหนึ่งวินะครับ เนื่องจากว่าค่า g อะไรเอ่ย มีทิศชี้ลงใช่ไหมครับ ค่า g มีทิศชี้ลงเสมอมีค่า สิบ ใช่ไหมครับ อ่า โอเคนะครับ เมื่อผ่านไป ผ่านไปหนึ่งวินาทีนะครับ มันไฟกันจาก สามสิบ ก็จะเหลือ ยี่สิบ นะครับ อีกหนึ่งวิครับ จาก ยี่สิบ กลายเป็น สิบ ครับ อีกหนึ่งวิครับ จาก สิบ กลายเป็น ศูนย์นะครับ โอเค สังเกตว่าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับปึ๊บศูนย์ปั๊บก็จะกลายเป็นศูนย์ปั๊บผ่านไปอีกหนึ่งวิครับ ก็จะกลายเป็นความเร็ว สิบ เป็นขาลงใช่ไหมครับ อีกหนึ่งวินะครับ กลายเป็นความเร็ว ยี่สิบ ครับ อีกหนึ่งวิกลายเป็นความเร็ว สามสิบ ครับเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันจะมีอยู่สามช่วงใช่ไหมครับเนี่ยมันจะตรงกันสามช่วงนะครับ คุณครูบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ความเร็วต้นเนี่ยลงตัวด้วยจำนวนเต็มสิบนะครับ ความเร็วต้นเนี่ยลงตัวด้วยจำนวนด้วยจำนวนเต็มสิบพอดีเป๊ะอย่างเงี้ยเราจะใช้สูตรลัดได้ก็คือกลายเป็นห้า สิบห้า ยี่สิบห้าถ้ามี สี่ ห้า ช่องก็เป็นไปเรื่อยๆนะครับห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้า สี่สิบห้าไปเรื่อยๆโจทย์ถามว่าผ่านไปสองวินาทีนะครับวัตถุจะอยู่สูงจากพื้นเท่าเท่าไหร่สองวินาทีนะครับดูนะโยนขึ้นปุ๊บหนึ่งวิใช่ไหมครับปุ๊บสองวินะครับแสดงว่าอยู่สูงแค่นี้ครับสูงแค่นี้ก็ก็เอาอะไรสิบห้าบวกยี่สิบห้าได้สี่สิบเมตรครับอ่าเห็นไหมตรงกันเป๊ะนะครับโอเคในกรณีที่เราใช้สูตรครับใช้สูตรนะครับก็จะใช้สูตรนี้นะครับ s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่งส่วนสอง gt กำลังสองครับ u ความเร็วต้นเท่าไหร่ครับความเร็วต้นก็คือสามสิบใช่ไหมครับ สามสิบนะ t ก็คือสองใช่ไหมครับโอเค บวกเศษหนึ่งส่วนสองค่า g โยนขึ้นโยนขึ้นมันส่วนทางนะครับกลายเป็นลบสิบนะครับ สี่งงไหมครับสี่ก็คือสองกำลังสองได้สี่นะ สามสิบคูณสองได้หกสิบครับ อ่า หนึ่งคูณลบสิบ หนึ่งคูณลบสิบได้เท่ากับลบสิบลบสิบคูณสี่เป็นลบสี่สิบนะครับ ลบสี่สิบหารสองได้เท่ากับลบยี่สิบนะครับ ก็จะกลายเป็น อ่าสี่สิบเมตรนะครับ โอเคนะ บางคนบอกว่าบางคนบอกว่าครูหาใช้สูตรมันดูง่ายง่ายกว่านะครับนักเรียนแต่ในแต่ในความเป็นจริงก็คือนักเรียนต้องเข้าใจด้วยว่า ถ้าเราโยนวัตถุขึ้นเนี่ยแล้วสวนทางกันเนี่ยสวนทางนะครับโยนขึ้น โยนขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยเขาบอกว่าวัตถุจะต้องตกลงมาสู่พื้นดินเสมอนะครับตามแรงโน้มถ่วงของโลกสังเกตว่า มันจะสวนทางกันมันฝืนธรรมชาติอ่ะค่า g จะติดลบนะครับคือได้ลบสิบนะครับอันเนี้ยต้องเข้าใจด้วย นะง่ายๆนักเรียน ง่ายมากๆนะครับ ง่ายส่วนอันนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับความเข้าใจมีประโยชน์ก็คือเนี่ยเราเข้าใจหมดถ้าโจทย์ข้อนี้ถามว่า ใช้เวลากี่วินาทีถึงจุดสูงสุดแล้วก็ตอบเลยครับหนึ่ง สอง สาม สามวินาทีครับอย่างเงี้ย เมื่อผ่านไปห้าวินาทีนะครับเนี่ยนี่นะโจทย์ถามเมื่อผ่านไปห้าวินาทีวัตถุมีความเร็วเท่าใดนะครับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผ่านไปห้าวินาทีนะครับวัตถุมีความเร็วยี่สิบนะครับ โจทย์ชอบถามหาค่า g นะครับเมื่อผ่านไปห้าวินาทีวัตถุมีความเร่งเท่าใด อย่าให้เขาหลอกเราได้นะครับความเร่งในแนวดิ่งก็คือมีค่าเท่ากับสิบเสมอและมีทิศชี้ลงนะครับชี้ลงเสมอนะครับตามธรรมชาติเนาะ เข้าใจไหมเอ่ยอันนี้เป็นการทบทวนนะเพราะว่าม สี่ พวกเราก็เรียนมาแล้วนะครับม ห้า ก็มาทบทวนอีก ก็ง่ายๆนะครับ มาดูจุดข้อนี้กัน ขว้างก้อนหินขึ้นไปในแนวดิ่งครับด้วยความเร็วสี่สิบเมตรต่อวินาทีนะครับ กินเวลานานเท่าไหร่ก้อนหินถึงจุดสูงสุดครับบางคนเห็นโจทย์ปั๊บตอบเลยครับ สี่สิบใช่ไหมกระจอกมากนะครับสี่สิบ จึ๊บอ้าวนี่ลวกๆเลยนะครับสี่สิบ หนึ่งวิครับเหลือสามเหลือสามสิบครับอีกภายหนึ่งวิเหลือยี่สิบครับหนึ่งวิ สิบครับหนึ่งวิศูนย์ครับขาลงครับ เนี่ยขาลง ขาลงนะครับ ศูนย์ปั๊บก็ต้องตกลงมาใช่ไหมครับหมดความเร็วแล้วสิบครับ ยี่สิบครับสามสิบครับสี่สิบครับโจทย์ถามว่ากินเวลานานเท่าไหร่ก้อนหินจึงอยู่จุดสูงสุดครับตอบเลยครับ เริ่มปุ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ตอบสี่วิครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์ถามว่ากินเวลานานเท่าไรก้อนหินจึงอยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรครับอ่าเขาถามว่า เท่าไหร่นะก้อนหินถึงจะอยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรนะครับอ่า นี่วิธีการสังเกตดูนะครับอันนี้จะมีอยู่สี่ช่องปึ๊บปึ๊บนะครับ อะไรเอ่ยห้า สิบห้า ยี่สิบห้า สามสิบห้านะครับ อยู่สูงจากพื้นดินหกสิบเมตรก็น่าจะเป็นอะไรเอ่ยเนี่ยเนี่ย ยี่สิบห้าบวกสามสิบห้าใช่ไหมครับ ก็จะกลายเป็นเนี่ย หกสิบนะครับวิเห็นไหมไม่ต้องคำนวณอะไรให้มากความนะครับแสดงว่าอยู่ตำแหน่งนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยแน่นอนครับ ก็คือ หนึ่ง สอง สองวินาทีนั่นเอง สาม สี่ ห้า หก สองกับหกครับ ตอบสองกับหกครับปึ้งงองูอ่าเห็นไหม ง่ายมากนะครับง่ายจริงๆอันนี้เป็นจากความเข้าใจนะครับ ฟิสิกส์ไม่ต้องพยายามไม่ต้องตั้งใจเรียนนะครับถ้าเราเข้าใจเราก็จะทำได้เนาะโอเค เดี๋ยวพบกัน อี พี สามนะครับ